บรรดงเก้าขั้นทฤษฎีใหม่ันไดเก้าขั้นเสร็จแล้วก็มีโครงการทฤษฎีใหม่เสร็จแล้วก็มีโครงการเข้าพวกหนองนาเา้าสวนชาวไรจำสูตรเด็ดนี้ไว้ใช้สู่เส้นทางความยั่งยืนประยุกต์หลัก ริศดีใหม่พ่อหลวงจัดที่ดินเป็นส่วนให้สมดุลพอเพียงให้มีแหล่งนนะ้ำมีสวนร่นา่ยจะใช้ีารียนะครับในรูปแบบที่เรียนว่าโขกน้องนา ความยากจนทฤษฎีใหม่พ่อหลวงเพื่อปวงชนน้อมนำมาใช้ไม่สับสนในโภกนองนาโมเดลที่โภกลูกไม่ห้าระดับไม้สูงไม้กลานสลับไม้ต่ำไม้เตี้ยไม้ใต้ดิน ดใ,ใจทฤษฎีใหม่คือทางรอดของชีวิตพื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมขึ้นใหม่สืบสารรักษาต่อยอดศาสตร์พ่อลวงไทยสร้างชีวิตใหม่ด้วย